โอ้นี่ยังกินแรงเนาะไอ้จืดกับลูกน้องนี่เนาะ <laughs>
แกงผักหวานแกงผักหวาน
ปาด
นี่แกงผักหวาน อันนี้แกงผักหวานแกงเองเนี่ยนี่แกงใส่เห็ดใส่ไข่มดแดง ลงทุนแกงเองนะครับ นี่เห็นว่าซื้อผักหวานมากถ้วยนี่ลงทุนอยู่ประมาณ100คนนี้ผักหวานก็100นึงแล้ว มาได้ครับกินข้าวน้ำกันกับปน
ปนกบ
นี่ผักหวานก่อน
นี่ผัก โอ้ผักตำนินลวกก็มีบ้านี่เพียวเอ้ย เอาเมียน เอาปนมาทางพี่นะเออเดียวโลดต่อ เดียวโอ้ กับเขาหลายอะไรอย่างหุ้ย มันขาดอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยจะโอ้ยแต่มาดีแต่มันนี่บ่มีตำบักฮุงพี่น้องมีแต่ปนกบ แกงผักหวาน ลวกผักตำนิน
นี่
ฮะ
นี่ลืม
นี่มันอาหารอาจารย์เหลือครับเนี่ย ตำบักฮุงนี่ขาดบ่ได้เลย
หาว่า
ขาดบ่ได้ครับแซ่บคือเก่าเหรอพี่น้องนี่เบิ่งแน่ เอาบู
เห็ดบด
เห็ดบดเห็ดบดเห็ดบด เห็ดบด โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่ จากลูกหลานก็แล่นหยอกกันแซวสะแซวหมู่อยู่โอ้ ลูกหลาน
โอ้ย หนีไปเลยมังอื่นเลยสู
คักลูกหลานก็มายังหยอกกันอยู่รอนี่ละ
บนครบเอง แข่ง
โอ้ คักแล้วคักแล้วพี่ผู้เป็นกินมันจะแซ่บป่ะที่นี่ <laughs> โอ้ยบางแน่พี่น้องเอ้ยเรากินมันจะแซ่บครับ <laughs> ซ้ำกันละครับลูกพี่กับลูกน้องมึงเนี่ยผู้หนึ่งกินผักผู้หนึ่งกินหมักแข้ง
ปลาบอกนี่ห้าวผักกำนิ่นนะ ผักตำลึงตำลึง ตำลึงกินกับคนกบ
เข้ากัน เข้าปันทาเรือ เข้าทาปันเรือ บ่ได้ โอ้เป็นแต่แซ่บพี่น้องมึงเนี่ย
นี่สดคนเลย
สดคนคักเลย นี่คุณแล้ว คนลูกพี่ก็ลูกน้องกินเป็นแต่แซ่บเด้พี่น้อง
บอกอยู่หันละเจ้าว่าต้องกินดอก
ห้วยผู้เห็นเพิ่นกินแต่แซ่บแล้วก็แล้วเด้อพ่อใหญ่บนน่ะ โอ้เพิ่นไล่ผักตำนินพี่น้องเอ้ย โอ้กินเป็นแต่แซ่บก็ป่นกบ มึงเนี่ย กลัวตัวเด้พี่น้อง กลัวตัวเลย กับบักแข้งนี่เขากันปันหยังวะ
กินบักแข้งก็ดี พวกที่เป็นต่อมลูกหมากโตนี่บักแข้งซอยได้
มันบ่จักดอกต่อมลูกหมากโต รู้จักแต่แนวอื่นเนาะ ไอ้เฟลเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาสดสดสด เห็ดบด เห็ดบด โอ้ เห็ดขอนขาวบ้านเฮา โอ้ เห็ดขอนล่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น โอ้ย มันเราสด เอาแกงฝีมือเราเลยเด้ ไข่มดแดงนี่บ่มันเครื่องกิโลพุ่นติเบิ่งเนี่ย
แม่น
พวกน่ะ มันนั่งละลายเบิดแล้วที่ใดบ่
หน่อยๆ เนาะ ไข่มดแดงก็แย่เองเด้ล่ะ
โอ้ อยู่ในสวนน่ะมั้ง เดี๋ยวบ่ยิงกกแก่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งอะ มา มาพี่น้องมา